สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่กลุ่ม About Tech Learning Center นะครับ เจอกันอย่างนี้ทุกวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์นะครับ เวลาประมาณนี้ฮะ หัวค่ำนะครับ ก็เป็นการอัปเดตพูดคุยนะฮะ กันในกลุ่มนะครับ About Tech นั่นเองนะครับ ที่เราพูดถึงเรื่องของการเทรด Cryptocurrency แบบ Day Trade นะครับ โดยใช้ robot ครับนะเราก็แต่ก็จะมีข่าวสารต่างๆนะเกี่ยวกับวงการคริปโตเนี่ยวงการ เอ็น เอฟ ที เนี่ยมาฝากกันด้วยอยู่เรื่อยๆนะครับนะก็ใครที่ ดูอยู่ในกลุ่มอยู่แล้วใน Facebook นะฮะ ถ้าอยากจะชวนเชิญเพื่อนเข้ามาก็สามารถที่จะชวนเข้ามาได้นะครับ หรือใครที่เห็นคลิปนี้ใน YouTube ถ้าอยากเข้ากลุ่มใน Facebook นะครับ เพราะว่าในกลุ่มเนี่ยจะละเอียดกว่ามากๆเลย จะมีในเรื่องของการสอนเรื่องการใช้ robot ต่างๆนะฮะ ซึ่งเราปักหมุดนะไว้ตรง feature ของกลุ่มแล้วนะฮะ ตรงตรงโพสต์ปักหมุดนะฮะ จะมีข้อมูลทั้งหมดเลย การใช้ robot อย่าง RoyalQ ทำยังไงนะ การตั้งค่าเพื่อให้มันทำ Day Trade แทนเราทำยังไง มีสอนครบทุกอย่างนะครับ เราจะเน้นในเรื่องของการเทรดแบบความเสี่ยงต่ำนะฮะ เป็นการเทรดแบบ spot นั่นเองนะครับ แล้วก็ใช้ robot ที่ เน้นทำกำไรนะ แล้วก็ใจเย็นรอได้ ไม่มีการ cut loss หรือว่าการทำให้พอร์ตแตกหรือขาดทุนนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณเป็นคนใจเย็นมากพอ ไม่ได้โลภนะฮะ แล้วก็อยากเทรดโดยที่สบายๆ ไม่ติดกราฟครับ ใช้ robot ทำงานแทนก็เข้ามาในกลุ่มของเราได้นะครับ ก็ถ้าเห็นจาก YouTube คุณก็จะลงกดลงมาดูเลื่อนดูตรงตรงรายละเอียดนะฮะ จะมีลิงก์เข้ากลุ่มอยู่นะคะ ก็เข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้เนี่ยเราพูดถึงเอ่อ เรื่องราวของคนที่มีคำถามเข้ามาครับว้าขอโทษสักครู่นะฮะ แหมมีเสียงนะครับ ขอโทษนะฮะ โอเค <laughs> ขออภัยด้วยขออภัยด้วยนะครับ ก็ สำหรับคนที่จะเข้ามามีคำถามนะครับว่า เฮ้ย ถ้าผมอยากเทรดเนี่ย อยากเทรดคริปโตเนี่ย เราควรเข้ามาในตลาดตอนไหนดี คำถามนี้ผมเจอบ่อยมากนะครับ เจอบ่อยจนแบบไม่รู้จะตอบยังไงเลยอ่ะ มัน มันบ่อยจริงๆนะครับ เพราะว่า ทุกคนคาดหวังครับว่า เฮ้ย เดี๋ยวเข้ามาเนี่ยจะต้องทำกำไรได้เลยนะ นะ ถ้าเกิดเข้ามาตอนตลาดมันกำลังเขียวๆเนี่ยโหกระแสดีๆเนี่ยมันจะดีไหม จะได้ทำกำไรบวกๆได้เลย คือมันดีอะครับ มันก็ดีนะฮะ บางคนบอกเข้ามาตอนตลาดแดงๆเนี่ยไม่ตอนตลาดกำลังร่วงเนี่ยจะได้ช้อนซื้อของถูกเก็บไว้ นะครับ คือต้องบอกว่าทุกช่วงมีข้อดีของมันหมด แล้วก็มีข้อเสียของมันในตัวมันเอง ผมเคยเตือนไปเสมอแล้วครับว่าเคยสอนไปแล้วว่า เวลาคุณจะเข้ามาในตลาดการลงทุนอะไรก็ตามนะฮะ โดยเฉพาะเข้ามาในคริปโตเนี่ย เงินของคุณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะเข้ามาอย่างแรกต้องเป็นเงินเยนก่อน เงินเยน แล้วในหนึ่งก้อนคุณต้องแบ่งออกเลยครับว่าเป็นเงินที่จะซื้อแบบถือยาวนะครับ แบบจะซื้อแบบเอ่อ day trade นะครับ พูดง่ายคือรับความเสี่ยงได้ในระยะสั้น แล้วก็อาจจะแบบมีอีกสักก้อนนึงเอาไว้แบบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ เล่นแบบความเสี่ยงสูงมากๆ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แบบกดเล่นเองอ่ะนะ คือกดเองนะฮะ แต่ถ้าเกิดไอ้แบบที่แบบทำ day trade เนี่ยอาจจะใช้ robot ก็เสี่ยงต่ำๆหน่อยนะครับ ก็คุณก็ต้องแบ่งแบบนี้นะฮะแล้วถามว่าถ้าเข้ามาช่วงตลาดเขียวๆดีไหมมันก็ดีครับเพราะว่ากราฟมันขึ้น robot มันทำงานง่ายนะมันช้อนซื้อถูกขายแพงซื้อถูกขายแพงไปเรื่อยแต่ถ้ามาช่วงตลาดตกสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับถ้า robot ซื้อตอนมันราคาสูงแล้วกราฟมันตกไปมันก็ติดดอยแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีการทำ money management เอาไว้แล้วคุณจะมีเงินสามารถเอามาช้อนซื้อได้ในราคาที่ต่ำกว่ามันก็สามารถที่จะมีโอกาสแก้ดอยได้เช่นกันแต่ถ้าตลาดมันดิ่งมากๆอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่ต้องรับเอาไว้ให้ได้นะครับเพราะมีโอกาสดอยแน่นอน แต่ข้อดีของการเข้ามาในช่วงตลาดที่มันกำลังตกเนี่ยคุณจะทำให้คุณได้ของถูก มันจะมีโอกาสทำกำไรได้ในระยะยาวแบบคุ้มค่ามากๆหรือแม้แต่ระยะสั้นก็ตามถ้ากราฟมันกลับตัวได้ไว คุณก็ทำกำไรได้เร็วแล้วก็เยอะด้วยเช่นกันฉะนั้นเนี่ย ผมต้องบอกเลยว่าไม่สามารถจะฟันธงได้นะว่าจะเข้าตอนตลาดกำลังขาขึ้นแบบเป็น bullish นะครับหรือจะเป็น bearish ตลาดขาลงเนี่ยตลาดหมีเนี่ย อะไรที่มันดีกว่ากันมันขึ้นอยู่กับความสามารถในการบริหารเงินของคุณนะครับขึ้นอยู่กับทุนของคุณสายป่านคุณยาวแค่ไหนนะครับ ไม่ว่าคุณจะชอบตลาดแบบไหนผมบอกเลยคุณเข้ามาตอนไหนเนี่ย คุณมีโอกาสเจอตลาดทุกรูปแบบครับในหนึ่งปีคุณเจอครบแน่นอน แล้ว มันเป็นตลาดที่โหดครับ Cryptocurrency เวลาขึ้นอาจจะขึ้นไวเวลาลงก็อาจจะลงไวเช่นกันฉะนั้นถ้าคุณไม่ไม่คิดที่จะเตรียมใจที่จะติดดอยเอาไว้เลยไม่มีการทำเงินสำรองไว้เลยหรือว่ารออะไรไม่ได้เลยเนี่ยเป็นคนใจร้อนเนี่ย ไม่ควรนะที่จะเข้ามาในตลาดนี้นะครับเพราะมันจะเครียดเกินไปแล้วคุณมีโอกาสที่จะขาดทุนแล้วก็สูญเสียเงินไปได้เพราะอะไรรู้ไหมไม่ใช่เพราะว่าคุณ เอ่อเข้ามาแล้วมันเทรดเจ๊งนะเป็นเพราะคุณใจร้อนคุณรอไม่ได้แล้วคุณก็ cut loss ยอมขาดทุนไปเองครับและหลายครั้งที่หลายคน cut loss นะคือพอเห็นมันตกแล้วรีบตัดขายยอมขาดทุนเนี่ย เชื่อไหมสักพักกราฟแม่งเด้งกลับ แล้วเห็นกำไรแต่เราขายไปแล้วไงพูดง่ายคือเราขายหมูครับเราเสียค่าโง่ไปแล้ว มันก็คงจริงอย่างที่คุณท็อปจิรายุสพูดนะครับว่าตลาดคริปโตเป็นตลาดของคนใจเย็นนะครับคนใจร้อนเนี่ยพร้อมที่จะเอาเงินมาให้คนใจเย็นอยู่เสมอดังนั้นนี่ต้องเตือนกันเลยนะครับว่าเข้ามาแล้วในกลุ่มนี้ขอให้ศึกษาข้อมูลจากตรงฟีเจอร์ของกลุ่มวิธีการใช้ robot วิธีการวางแผนการเงินทำยังไงระยะสั้นระยะยาวทำยังไงศึกษาให้ครบดูให้หมดจะดีที่สุดพอคุณเข้าใจปุ๊บนะครับ คุณจะมาใช้ robot เทรดคุณจะเริ่มตั้งเทรดเองหรือคุณจะไปหาเหรียญต่างๆมาซื้อแล้วถือไว้นะจะเป็นเหรียญหลักๆอย่าง Bitcoin Ethereum นะฮะหรือพวก Altcoin เด่นๆนะฮะหรือพวก Meme Coin เหรียญ DeFi ต่างๆอะไรก็ตามเนี่ยคุณจะได้วางแผนถูกคุณจะเล่นแบบไหนยังไงนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะอยากประสบความสำเร็จในตลาดไหนก็ตามคุณต้องเป็นคนที่มีสติใจเย็นไม่โลภแล้วก็วางแผนการเงินให้ดีครับนะมัน เหมือนที่เขาเคยพูดกันบอกว่ากรุงโรมเนี่ยไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียวมันจริงนะครับ นะน้อยครั้งครับที่คุณจะแบบโอ้ยรวยพลิกชีวิตได้ในข้ามคืนมันไม่ใช่แบบง่ายขนาดนั้นนะครับ มันต้องใช้เวลาอาจจะเดือนสองเดือนสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีอันนี้แล้วแต่จังหวะที่คุณเข้ามาแล้วแต่สายป่านที่คุณมีจริงๆนะฝากไว้นะครับสำหรับพี่น้องเพื่อนๆนะในกลุ่มอบาวของเรานะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยความห่วงใยยังอยู่ด้วยกันเสมอไม่ว่าตลาดจะขึ้นหรือตลาดจะลงก็ตาม เราจะยังอยู่ด้วยกันแบบนี้ ให้ความรู้กันไปแบบนี้เตือนสติกันแบบนี้ตลอดเวลาทุกสัปดาห์นะครับวันนี้ ฝากไว้เท่านี้นะฮะลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ